อันพักตั้งรวมกัน มันขึ้นมามันมานั่งข้างหน้ากูสองคน
มันแต่งตัวแบบไหนล่ะแม่
แต่งตัวเข้าบ้านธรรมดาใส่หมวกกระเรื่องข้อหนอว่าเสียกระเรื่องข้อหนอหนอ ว่ากระชื้อผ้าดำบักเสียผ้าบ้า
อืม
คนเหลียงเหลียงหรอกมันไม่เหลียง
อืม
สองคนตัดผมสัตว์ทั้งคู่ ขึ้นมาผู้หนึ่งสูงผู้หนึ่งต่ำ มามาถาม ว่าว่าเจ้าคือหวดบ่แม่นเป็นหยัง คนไหนมาเอาไปเจ้าไป ไปใส่ ไปหาคนผู้เดียวเขาจ้างมาให้ทุกคนมาเอาเจ้าไปหาคน เขาทั้งกับว่าคนทั้งกัน
ตอนนั้นม่านจันจักเดือน
ใกล้จะออกแล้ว
อืม
ข้องของนายนุ่งสิ่งดำใส่เสื้ออินกูนั่งดู ว่ากูว่าไปหรอก ไปจังไง
แม่หันหน้ามาทางพี่นำเออ
กูกับมันค่าอยู่นี่ลูกกูก็น้อยๆ กูไปแล้วกูก็อย่าขึ้นมากสิ กูบอกไปไปบอกเขาไปเขาจะวางสิ เขาไปหรอกเขาวางสิ ว่าเอาจังไงกูก็ว่าก็บอกไปบอกไปวันนั้นเลยลงเฮียน พอลงเฮียนไปสังวาอาลาไปก่อน น้ำข้างถึงนี่แหละ
อืม
ไป โดนเติบขึ้นมาถือขันหาว่า ว่ากราบกูสองคนมา มามากูว่าให้ลูกหนีสิ
อืม
ขึ้นมาอีกมาหยังอีกโอ้ยมาขอนิมนต์พระนวัด
อืม
ขอนิมนต์เชิญไปไงไผบอกมาเชิญไปหน้าแข็งมาฟาดโทษ
พญาแถนนี่แม่นพระอินทร์บ่แม่
บ่เยอะ
ไผซั่น
วันอันพูดว่าพญาแข็งวัน สั่นอีหยัง พญาแข็งวัน อีหยังว่ากูก็บ่ฮู้ว่าพญาแข็ง
พญาแถนก็สิพระอินทร์เท่าตัว
จักแล้วจักพญาแข็งจักเป็นพระอินทร์เป็นอีหยังแล้ว ว่าอันนี้ กูว่าไปแล้วกูไปจังไหนเขาไปพญาแสงกูก็ตายทั้งตัวกูว่าจะขึ้นมาหาลูกกูแล้วไปบอกมันคือว่าคือกูว่าไป
ยมบาลติพญาแถน
บอกน้องพบานกันว่าน้องพบาน
เนาะพญาแถนดอกอันพญาแถนนี่อันพระอินทร์ดอกเว้ย
บอกแล้ว
เขาเทียบเอาพระอินทร์นี่ล่ะ
เขาว่าพญาแสง
เออ
แสงรอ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 คนรออย่างลงมาเกิด ของน้ำวางคือ
เออ
อืมน่ะ แจงคนลงมาเกิดพญาแสงว่าสันเด้อ
อืม
กูว่าไปกูว่าไปโอ้ยไปนะสอเราขันนิมนต์เราขันนิมนต์บ่เอา
นิมนต์ปานพระติ
เออ โอ้ยเขาบอกเจ้าบอกไปคนกับขากับจีจุกข่อยตีก็ทางช่วยมันเป็นหน้าที่ของช่วยไปลงนี่กูเยอะนี่เสียมันก็โยว่าอีนุก เอาปืนทองว่ากูจะยิงที่ห้าสองคนหนึ่งว่าไปบอกมัน กูว่าไป ฟ้องกันก็ฟ้องไปหอดศาลได้กูก็ไปประสานโลกก็ไปเถอะนะ
อืม
กูนึกมาตายเลยนี่เหรอ
ใจเจ้าเข้มแข็งเนาะ
เออที่แรกเลย เออ ไป เอาไปเอาปูเขียวมาแกงเสียเคาะ เออเสียอยู่มาอยู่มาอีก ผู้พองว่า เขาสุภาพงางเขานะ พวกว่าจะโคขอไล่หุ่นอีเงก็แยงจับแขนเขาจะข้างจับแขนอยู่นางออกคอยกูอีเงก็แยงก็ตึงจับแขนคอ ดังดังคอกับนางไอ้กลางกูกับนางว่าขั้น อวกกล้วยอวกกล้วยคนมั่นเนาะ กูอะกายหัวเขาว่าข้างขึ้นไปแบบนี้คอไผ่คุ้มลงข้างสี่ข้างโค พอมันก็ยางไก่แล้วทางนี้ทางเงี้ยทางนี้กูอยู่สิ เป็นพืชออกว่าใส่เสียเน่ เออใส่เสียอัน
ใส่เสื้อสูท
เออเสียสูตรเออเสียเน่
อืม
เป็น กลางกลางออกว่าแล้วว่าไป
อืม
เรื่องหยังกลัว
เว้าไทยรึเว้าลาวอะแม่
ว่า ว่าเล่า แล้วว่าไป เรื่องหยังนั่นเจ้าคือข้องหัวตัวเออ เอาเอารถชื่อคนนะ บ้านสมมติมากข้าวเขี่ยหัวแหลกกาดจัด
ฉันก็เคยเห็นแบบนี้เดะแม่ อยู่นาคูมหา
กูก็เลยว่า รถใช้หนังกูว่านี่รถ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 ที่เจ้าลงหันบ่ตกวางเสียบ่ตกรถไปหนีคอกระต่ายเพราะว่าอีกอ่ะ
อืม
เออ
ฉันเว้าคือกันกับเจ้าเลย
รถไปหนีกูกระต่ายกูบ่ตก บ่ตกมาได้บ่ได้ก็บ่ตก ไปทางนี้มันก็เต่งรัดกูไม่ให้จังสี่นะข้างกลางรัด
อืม
กูสิว่าเนี่ยก็เต่งข้างกลางข้าง
อืม
เออถ้าพอสูก็บ่เหลียวหลังเลยว่ะ
อืม
เต่งรัด เต่งไปก็มักวอดแขนได้เสียแรงสะดุด
อืม
นี่ นั่นชุดที่สอง
อืม
ชุดที่สามก็มัน อยู่มาก อยู่มาอยู่มากอีก ใกล้สุดคอแล้วว่ะ ไปวัดเถาสุภาพไปเบิ่งเฮียนใหม่พะนะ
อืม
คอยยกเฮียนไว้เจ้างามงามพะนะ อยู่ใส่กูว่าสิอยู่กูอยากไปสุภาพไป อีนี่ก็แยงก็ไปอีกอะย่างเขาก้นพ่อ
อืม
อืมกูก็ย่างเขาก้นไป พวกมันพากูเขาไปวัดก็กินบ่ทันมีเม่มเนาะเขาเผาคนอัน
อืม
ธรรมดาเนาะ
จ้ะ
เข้าไป กูไปว่า เป็นหกแท้ มันยกเฮียนเอียงอยู่นี้กูว่ากูเหลียวเบิ่งมีเสาสี่เสา ต่อขึ้นไปไม่ไม้ไผ่ ต่อขึ้นหลังคาแล้วคุณเป็นผ้าขาว เริ่มตีอยู่เสียเวอะ เวอะ
หม้องเผาศพน่ะ
เวอะ แมนตัว เริ่มตีเวอะ เวอะเวอะเวอะเสาอันเสาไม้ไผ่ต่อต่ออันทั้งใจกลัวอยู่สิ คันใดก็ขึ้นสิ่งยิ่ง ก็มีสายขาวๆว่ามันสายอย่างสายไฟพะนะ
อืม
สายสายสาย
สายสิญจน์น่ะ
สายไฟพะนะ ขึ้นไปมาตีก็ผ่าขาว
อืม
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเบิ้งขึ้นมาเบิ้งพะนะ กูว่าไฟยกแยงไปพาขึ้นไปเบิ้งเรื่องพ่อสูยกไว้จังไหนนี่ว่า ใจขันไหนกันไปห้อยข้างกาวว่ากลวยบ่ล่ะ
อืม
ว่าลงลงแดงลงลงพวกสิเนี่ยนี่ยังจะกลวยจังอูอยู่กูว่ามาอยู่ดอกเนี่ยกูยังไงตัวไงกูสิมาเฮ็ดหยังนี่ว่าเขาขึ้นกูว่าสิ
อืม
กลับดึงแขนลูกกลับพ่อมันก็มาหับมาหาย กูก็กลับขึ้นมาก็ลูกมาเฮียน
อืม ก็ฉันก็ตอนที่ที่เห็นคนมาหาฉันเรื่อยๆตอนหลังตอนฉันอยู่มสามฉันก็เห็นคนใส่เสื้อสูทมายืนกักฉันอยู่หน้าคูหาคือกัน
อืม เนี่ย
ก็เอาสมุดเล่มสีน้ำเงินมาให้ฉันเปิดเบิ่งฉันเปิดเบิ่งชื่อมีแต่ชื่อคนตายแล้ว
โอ้ยก็ยังว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันเนี้ยมีแต่จั่งซี้แหละแม่ฉันก็เห็นหลายอย่างแบบนี้แหละ
เนี่ย มันฝันแปลกมันคนเดียวนี่ล่ะ มันฝันขนาดนี้มันก็ธรรมดาฝันธรรมดา
ก่อนสิได้ฉันฝันบ่ซั้น
บ่โอ้ฝันว่าได้อันนั่น ฝันว่าไฟอาบน้ำสั่งแล้วเนี่ยด่าผู้แบบพวกเพชรเนาะก็ได้มาจากพวกเพชร ก็ได้อัน หวีเขาแบบว่า หวีเขายืมมืออ้อยอาบน้ำพวก นี่ล่ะก็เลยเอามา กูว่าได้มันยิ่งแท้ว่าได้หวีอ่ะ ฝันได้ซอยได้หวีได้แหวนได้มันยิ่งผู้ชาวโบราณเวลา ขันฝันได้อัน นี่ได้เล็กได้หยังเป็นข้อซ้ายเขาซะ
ตอนฉันไปสร้างพระยกอยู่ลำปางอะมีคนหนึ่งเป็นเป็นร่างทรงฉันบ่รู้จักดอกแต่หน้าอีแดงแดงทั้งสองข้างเอิ้นพวกไอ้พรเข้าไปหาแล้วบอกว่านั่งเหลียวเบิ่งฉันฉันหันไปยามใดเห็นแต่เหลียวเบิ่งฉัน วันนี้เอิ้นพวกไอ้พรไปว่าบ่กล้าเข้ามาหาฉันย้านฉัน ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้หญิงสามสามโลกพะนะแม่สามภพพะนะ
อืม อืม
ไอ้พรเลยว่าสามภพแบบไหน เพิ่นว่าสวรรค์นรกบาดาลเพิ่นว่า
อืม
หนีเข้ามาเพิ่นว่า
อืม
เขาตามเอาทั้งสามภพเลยเพิ่นว่า ว่า
อืม
พระแม่ใหญ่น่ะย้านฉันอย่างคักเลยแค่ฉันเลี้ยวไปนี่ก้มหน้ามับโลดเดะ ย้าน เพิ่นว่าเขาเขามีบารมีเยอะนะตอนนี้ก็มีนาคล้อมตัวเขาไว้หมดเลยเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นว่า
อืม
มันก็แปลกเลยอะแม่
อืม
ก็คือฉันเห็นนั่น ที่คนมาอยู่นำนี่แหละที่ ที่อยู่กับปานฉันนี่ก็อีกก็คนหนึ่งเนี่ยหลวงปู่เกื้อนก็
กูก็ กูก็ฝันตั้งแต่นี้แล้ว
นั่นเดียว
นี่ฝันแปลกแต่มึงผู้เดียวกูน่ะก็ฝันธรรมดา
พญาแถนสิมาเอาว่าติ
ก็ยังว่า เออจังไงก็มันอยู่หมดนี่หยัง
<laughs> วันพระติแม่
ป่า สู้กันเลยไปฟ้องศาลโลกแล้วไปบอกมันว่า บอกเลยว่ากูว่าไปมันจะฟ้องเขากูก็ฟ้องว่ะ เออว่าว่าจะศาลก็มือศาลโลกกูก็สิไป
แต่งขันห้ามาพร้อมว่าติ
เออ
เออ
ดอกไม้เพิ่งเชื่อจะหึงเดียว
เนาะ
อืม
งึดเนาะ
ก็บัดนี้ว่าคือถึงพญาแถนจักว่าพญาแถนก็คือหมายความถึงอะไร ว่าแล้วโน่น สองแม่เราเลย ตายไปเจ็ดมือ
เออ
ถึงจะหัวไปกินนิดนี่ก็ไร
เออ
นี่คือเขาว่ากล่าวไปเผา
เออ
หัวอะไรกินนักนักนักเจ็ดมือเจ็ดขึ้น ว่าขึ้นมากขอกินน้ำเขาเลยถาม
เออ
จังไดจังไปอยู่ไสจังว่านั่นเขาก็บอกว่าผู้พญาแถนเอาไปรำอยู่พุ่นไปนะ
โอ
เอ้อ อันเจ้าก็ถือว่าเขาเลยหยัง ลูกข่อยเห็นเจ้าจริงอย่างหัวก็จริงแงกแงกกับไรนะฟ้อนพนะ
อืม
ฟ้อนพนะเจ้า
พญาแถนนี่ก็มีแต่พระอินทร์เท่าแหล้วอะแม่
ก็แล้ว
อยู่ทางสวรรค์เขาก็ฟ้อนคือกันเดะ
ว่าก็ว่า <laughs> สังแม่เว้า
เขาก็ฟ้อนเขาก็รำเดะอะแม่
เออสังแม่เจ้าเว้า
เออ
ว่าหมอลำโลนตายเออไปตายไปเจ็ดมือเจ็ดคืน่
ผู้ชายน่ะ แม
เห็นแต่ไรจริงนี่ นี่ขึ้นหลาดเขาก็จริงนับนับคนนะ
เออ
เขาก็เลยว่ากล้าเห็นอีหยังนะซึ่งก็อุ้ม
แต่สมัยแต่กี้ มันบ่มี อั่น ยาฉีดเนาะ
ว่ามียาว่ามีอัน โรงเออว่ามีกระโรงใส่ไฟเย็นก็คือ
อืม
ก็ย้อยธรรมดา
เออ
อืม มันก็
ที่เขาดอยศพนี่เขาหวังให้ฟื้นเนาะ
เออเขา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 ว่าเอาใส่โรงเนี่ยสมัยโรงจังเลยว่าเอาย้อยไว้ที่ใส่เอาฝาขาวคุ้มไว้คือ
ห่าเผื่อฟื้น เออห่าเผื่อฟื้น โอ้ อืม
เออเห็นใจ
เขาเอาไปฟ้อ เขาเอาไปรำบ่ติ
เออพญาแสนเอาไปล้ำ <laughs> เห็นใจไร
บ่แม่นพญาแถนมานำเจ้าสิไปรำติอะแม่
ทุกแรงเหรอจังไรก็โกหกเหรอ
แต่ว่าคือจั่งใช้คำว่านิมนต์เนาะ
เออ
ก็แปลกดีเนาะ
เออเออ
เออ
นิมนต์ขอนิมนต์ถือขัน
อืม
โอ
อืม ฝันช่วงมารท้องพอดี
้ อืมอืม
มารฉันพอดี
ใกล้สิออกแล้ว
อืม
เนี่ยเสียข้อสองเสียตัว
โอ
อันมุน้ เสียข้อ เสียข้อไง
เกิดฉันก็เกิดวันพระเดะอะแม่แปดสองหน
ครับ เออแปดเกิดจุดแปดที่สองอืมอืม
แม่น ฉันเกิดวันพระเดะแม่
อืม อืมจักวันพระวันหยังกูก็ว่ากูชื่อใหญ่ว่ามันเกิดวันศุกร์ก็คือว่าวันศุกร์หมอวิมล วันนี้ก็วันศุกร์ฉันก็จะไปทำงานอยู่ปะทอง บอกแม่
อืม
เออพาลูกอยู่นี่นะ ข้าวต้มก็อยู่ในหม้อ ต้มข้าวก็เอามาให้กูกินกับกับอัน ผักกาดดองก็แซ่บแซ่บแสงเอ้ย แม่เอามาตักมาสวยหนึ่งก็ผักกาดเช่ก็สวยนะ โอ้ยยอมกินแม่เขาเวิร์ยังวอแล้วมาอีกสักถ้วยเลยแซ่บหลายเออกินก็ผักกาดดองข้าวต้มนะ
อืม
เออคือแซ่บจะสดน้ำก็ตักข้าวใส่ปาก อืมโอ้